ทำอะไรเนี่ยเอ้า สวัสดีค่ะ นิตาสวัสดีค่ะ ว้าสวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยความหาวนะคะ อ่าตอนนี้น้องเพิ่งตื่นค่ะตอนนี้หนูได้มาอาบน้ำให้น้องเนาะเพราะว่าพี่แพรวเพิ่นเจ็บข้อมือแล้วค่ะที่เพิ่นไปหาหมอนั่นแหละ เพิ่นอาบบ่ได้วันนี้เฮาก็รับหน้าที่แทนจ้ะ เป็นยังไงจ๊ะนายอาบน้ำ หืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นจี เป็นยังไงนายอาบน้ำจะหอมหรือเปล่านะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะไปอาบน้ำอุ้ย ใครนอนดึกเมื่อคืนนะใครแสดงละครในไลฟ์สดฮะ หืม หาวค่ะตอนนี้เขาก็หาว อาบน้ำจะนอนอีกไหมคะน่ะ เช้าตะ ไอตะ อาดิตะอานาลี ครับ อยู่ เธอจะอาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นดีนะ ดูท่านผู้ชมฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังไงเมื่อคืน สอนหนูอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยกมือขึ้นเลย หอมเปีย เอฟ ซี แล้ววะ ตอนนี้กำลังรอน้ำนะคะ จะไปอาบกันจะไปดูว่าอาบน้ำเสร็จแล้วจะใส่ชุดสวยๆชุดไหนที่ เอฟ ซี ส่งมา จะเป็นชุดไหนนะ โอ้ หมูตะ อาฟังมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาเมื่อคืนทำอยู่เลยสวัสดียังไง อุ้ย อุ้ย ทำอะไร จะทำอะไร น้ำหนูเสร็จหรือยังนะ น้ำของเราก็พร้อมแล้วนะคะนี่นะคะสถานที่อาบน้ำของน้องนาริตะมี มีที่นั่งด้วยนะคะมีที่นั่งด้วย นอนอาบสบายใจเฉ่ำเลย เดี๋ยวเอาน้องมาอาบกันเนาะครับมาแล้วนะฮะมาดูกันว่าเขาจะแต่งตัวสวยไหมไอ้โยโย น้ำเสร็จแล้วดูชุดสวยของเธอชี ใส่กุ๊บเปิมใส่จูเปิมแล้วก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วอีกไม่เกินสิบนาทีก็จะ ลงเปลนอน นะบอก ฮะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งเล่นกับหมาน้อยของเขา หมาน้อยของเขา ดูหน้าตาของคนง่วงนะคะ คือคนง่วงแล้วหลายหลายหลายเจ้าหนูอ่ะ ยายจะกินข้าวแล้ว นี่ก็ค่ะย่ำมือเจ้าพี่แก้วแล้วอาบน้ำมาได้หนูก็มาอาบ แทนเพิ่น เอาหม่ำข้าวแล้วก็นอนต่อนะจ๊ะ ดูสิจ๊ะ เห็นขานางหนัง เห็นขานางให้หนังอ่ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปั๊บ ไหนหมาหนูอะ มาหมาน้อยตาหมาน้อย ตอนนี้หนูนั่งไม่อยู่แล้วนะจ๊ะหนูง่วงจัดแล้วหนูเริ่มจะนั่งไม่อยู่แล้ว ยังยังยังโอดะ โอดะ นะคะน้ำมือเสาเพิ่นก็จะอยู่กับยายถั่ว ยายถั่วชาแนลบ่ อ่า วันนี้พี่เคสไม่อยู่พี่เคสไปไหนไม่รู้ ฮึบฮึบฮึบ ว้า มัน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  อยากหม่ำนมนานแล้วนะสิ เขารู้หรอกนะ เขารู้หรอกนะในหมาหนู หนูหมาน้อยปุ๊บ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  แง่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  ดูนะคะขวดนมของเขาก็เป็น ตุ๊กตานะคะขวดนมของเขาดูสิ ขวดนมของเขาแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้ค่ะ ตอนนี้เขาก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เพิ่นอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นั่งเล่นสักพักนะคะ แล้วก็ง่วงแล้ว ดูหน้าคนนอนหลับ นอนในอูเนาะพี่น้อง นี่แล้วค่ะ เครื่องนี่เปแบบโบราณเลยนะคะที่นาริตะนอน เครื่องกล้วยก็อัตโนมัตินะจ๊ะ นี่เพิ่นก็สำบายเลยเด้อค่ะพี่น้องกับเปิดไว้ตลอดแหละเวลาเขานอนเนาะ อ่า ตัวเล่นตัวเล่นตัวเล่นน้องก็ตื่นประมาณเก้าโมงนะคะมื้อนี้ตื่นเก้าโมงแล้วก็ อาบน้ำเสร็จ กินข้าวเสร็จ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็นอนต่อค่ะ ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งก็นอนแล้วตื่นเก้าโมงเนาะ ตื่นอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนต่ออีก นี่ นี่นะคะ เวลา เวลาเพิ่นนอนเนาะค่ะ เพิ่นก็จะนอนประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะคะ นอนกลางวัน สามชั่วโมงก็มีค่ะบางวัน เฮ้ นี่เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะตื่นค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะหลับไปพร้อม พี่มิกกี้เมาส์ของเขา พี่มิกกี้เมาส์ที่ใส่ขวดนมนะคะ เขาก็จะกอดไว้ก่อนเขาหลับค่ะ ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ คุณนาริตะเวลานอนกลางวัน <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ